เจริญพร วันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งมาว่า ถ้าเราทำร้ายตัวเองจะบาปไหมคะ บาปคุณโยม จะทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายคนอื่นบาปทั้งนั้น แม้แต่คนฆ่าตัวตายเนี่ยก็บาปเหมือนกับการฆ่าคนเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทำ เราจะไปทำร้ายตัวเราเองทำไม เราต้องรักตัวเราเองสิ เมื่อรักตัวเราเองแล้วเนี่ยก็ต้องทำตัวเราเองให้ดีขึ้นดีขึ้น คนที่ทำร้ายตัวเองบางทีเป็นอยู่ในภาวะที่ว่าเหมือนดูตัวเองมันไร้ค่า ทำไมเรามันแย่อย่างนี้ ก็เลยพานหาเรื่องทำร้ายตัวเองไปเลยเนี่ย เป็นความเห็นผิดและความเข้าใจที่ผิด เราอย่าไปทำอย่างนั้น ถ้ารู้สึกอย่างนี้แล้วก็เข้าวัด ทำบุญสวดมนต์ปฏิบัติธรรมดีกว่า แล้วชีวิตเราจะดีขึ้นดีขึ้น มีความสุขใจมากขึ้น เจริญพร